สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าๆเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับอาจารย์หน่องนะคะ ท่านใดที่ฟังในเพจอาจารย์หน่องนะคะ หรือฟังในช่อง TikTok คุณสามารถฟังเต็มๆได้ในช่อง YouTube อาจารย์หน่องทีวีนะคะ สำหรับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 สีมงคลวันนี้จะมีสีม่วงสีส้มและสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้ 816397 นะคะสำหรับสื่อและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อคนนั้นจะมาจากสีตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะคุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วย และนอกจากนี้หากมีรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชน นะคะหรือรถที่คุณนั่งเป็นประจำเลขทะเบียนรถคันนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์นะ ทำบุญเกี่ยวกับคนที่เขาเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นมูลนิธิปอเต็กตึงหรือร่วมกตัญญูหรือทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเลขมงคล16893ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อคนนั้นจะมาจาก ลูกหลานเล็กๆเด็กเล็กๆนะคะหรือถ้าคุณมีตาไข่ธูปตาไข่หรือกุมารที่คุณบูชาอยู่ถ้ามีเลขล็อตประจำองค์ เป็นสื่อให้กับคุณวันจันทร์ค่ะและนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระอาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะ เสริมดวงคนวันจันทร์ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์10826คนวันจันทร์ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคนนั้นจะมาจากเลขเงินลงบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆช่วงนี้ทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันอังคาร52196ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคนนั้นจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ หรือถ้าคุณมีเลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนหรือแม่สะเภาทองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อาจเป็นสื่อเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะเสริมดวงคนวันพุธกลางวันทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายน้ำปานะให้กับพระสงฆ์หรือเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้สิ่งที่คุณบูชาอยู่หรือร่วมสร้างเกี่ยวกับที่เก็บน้ำห้องน้ำ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเหรียญเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน12459ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคนนั้นจะมาจากทะเบียนรถรถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่คุณนั่งในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถรับจ้างหรือรถประจำทางนะคะ ถ้าจำทะเบียนได้นะคะทะเบียนคันนั้นและอาจเป็นสื่อกับคุณและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณพักอาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายหรือเลขที่ออฟฟิศที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ เสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงนะคะหรือทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด็ดเลขมงคล17254 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณพักอาศัยโดยเฉพาะที่พักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะเป็นสื่อให้กับคุณแล้วนอกจากนี้คนวันพฤหัสจะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรเลขนั้นได้เลยนะคะ เพราะคนวันพฤหัสจะฝันแม่นค่ะหรือถ้าฝันคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว นะคะอายุสุดท้ายของเขาแล้วก็อย่าลืมทำบุญให้กับเขาด้วยเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะในวันนี้ สำหรับเลขเด่นเลขมงคลคนวันพฤหัส18059ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หรือถ้าแม่ไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยและนอกจากนี้นะคะหากมีลูกหลานเด็กเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังซนนะคะถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ นะคะคุณจะมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วยนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะของคนวันศุกร์นะคะทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์ก็ได้นะคะ หรือโอนเงินให้แม่ก็ได้ถ้าแม่ยังอยู่นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญนะคะหรือโอนเงินให้แม่เป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์ในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด็ดเลขมงคล19362ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อคุณจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุคุณเป็นสื่อในวันนี้และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักค่ะไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ในวันนี้ นะเสริมดวงของคนวันเสาร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กก็ได้นะคะหรือมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญในวันนี้นะคะเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นเลขมงคล21607นะคะอย่าลืมนะคะมี9ก็ต้องมี6มี6ก็ต้องมี9มี8ก็ต้องมี3มี3ก็ต้องมี8นะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันค่ะ สำหรับฮานอยพันล้านเย็นนี้2348796นะคะ2348796ส่วนเลขเด่นลาวนะคะ2867319 2867319ระวังเบิ้ลด้วยนะคะสำหรับ เลขเด่นลาวเย็นนี้วันนี้อาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านนะคะขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ